สวัสดีครับโมเมโรซ่านะครับผม อ่า วันนี้เดี๋ยวจะมา อ่าแจ้งราคานะครับให้กับเพื่อนๆ อ่าได้ทราบนะครับผมมี สอบถามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับผมสำหรับโพสต์ที่อ่าลงในกลุ่มนะครับอ่าพอดีบางคอมเมนต์ผมไม่ได้ตอบผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นคำถามเดิมๆนะครับ คือก็ตอบทุก อ่าคอมเมนต์มันก็จะไปเตือนการแจ้งเตือนของคนอื่นแล้วก็จะรำคาญนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตอบเป็นบางคอมเมนต์นะครับ ถามนะครับผมที่เพื่อนๆถามมานะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมพร้อมขับนะครับ คันนี้ราคาพร้อมขับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับผม อ่า สี่หมื่นสองพัน บาทตัวนี้เป็นอ่า มันมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับผมคันนี้อ่า เป็นเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สตาร์ทมือนะครับเป็นเครื่อง Lifan นะครับผม สองร้อยห้าสิบ ซีซี สตาร์ทมือ Lifan นะครับ เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับก็คือน้ำมันเบนซินนะครับผม สี่หมื่นสองพัน นี่ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ เลือกสีเองได้เลยว่าต้องการสีอะไรนะครับผมตอนนี้รถเราจะต้องเป็น สั่งทำนะครับผมสั่งผลิตนะครับ อ่า นี่ก็ มาให้ดูนะครับผม ที่กำลังทำอยู่นะครับ อีกหลายคันนะครับผมที่กำลังทำ ทีนี้ก็ มีเจ้าของหมดแล้วทุกคันนะครับผม จะเป็นล้อขอบหกนิ้วนะครับผม หกนิ้วก็จะเป็นยางตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับนี่ก็ล้อขอบหกเหมือนกันนะครับผม ส่วนใหญ่เป็นล้อขอบหกนิ้วหมดเลยมีคันนี้คันเดียวนะครับที่เป็นล้อขอบเจ็ดนะครับผม เจ็ดนิ้ว อ่ามา ดูกันต่อออปชั่นนะครับ อ่าให้ดูด้านหน้า ก็ประมาณนี้ครับผมพร้อมขับเลยนะครับผม เอาไปก็เติมน้ำมันพร้อมขับเลย ตัวที่จะอัปเกรดใหม่ให้ให้แตกต่างจากตัวนี้ก็คือ อ่าหนึ่งนะครับถังน้ำมันนะครับผม ถังน้ำมันตัวนี้นะครับ อัปเกรดใหม่นะครับอ่าเป็นลูก อ่าใหญ่กว่าเดิมนะครับผมแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมอ่าสั่งทำใหม่แล้วครับเป็นรุ่นใหม่จะใหญ่กว่าเดิมและกว้างกว่าเดิมนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าเติมน้ำมันที่จุขึ้นน่าจะประมาณสามลิตรนะครับผม สองลิตรกว่าถึงสามลิตรนะครับ ก็ขับจนเบื่อนะครับผมกว่าจะหมดนะครับ แล้วก็ แหลกพวงมาลัยนะครับผม แหลกพวงมาลัยอ่ะดูตัวนี้เลยจะได้เป็นตัวนี้เลยนะครับผม ได้เป็นตัวนี้เลยรับรองก็เข้าโค้งนิ่มๆนะครับแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ชุด ไฟบอกเกียร์นะครับผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัวเป็นตัวแต่งนะครับผมของ เป็นของรถยนต์นะครับผม เราก็ยกตัวนั้นมาใส่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็คันเกียร์ เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นระบบ เฟืองครับเป็นสลิงดึงนะครับผม อัปเกรดใหม่นะครับสวยงามกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ที่ได้ไปด้วยก็คือ ปลายท่อนะครับผม ปลายท่อจริงๆผมไม่ได้ตัวอย่างมา ไม่ใช่แบบนี้นะครับผมแต่เป็นท่อของ เอส ซี นะครับผม ตี คอขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ใส่ปลายให้ด้วย ลูกค้าสามารถเอาไป ติดตั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟหน้าได้หมดครับผมเดี๋ยวตัวใหม่นี้ผมจะทำหูยึดไปให้ รถคันนี้มันก็คือมีระบบไฟอยู่แล้วนะครับผมไฟเกียร์ไฟอะไรมีมีครบอยู่แล้ว ก็ลูกค้าแค่ไปใส่หลอดแล้วก็ เดินสายใหม่นะครับผมก็ได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำ หูยึดไฟนะครับผมด้านหน้าให้นะครับผม เนียนๆไปนะครับ อ่าหูยึดไฟให้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม โอเค ก็ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ อ่าเรื่องการจัดส่งก็ไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกมารับเองเราไปส่งนะครับ แต่จะมีค่าบริการนะครับผมค่าบริการก็แล้วแต่ระยะทางนะครับผมแล้วแต่จังหวัดส่ง location มาให้เราเช็คนะครับ ว่าท่านอยู่จังหวัดไหนนะครับ เราก็จะกดปักหมุดแล้วก็ดูระยะทางนะครับคำนวณจากระยะระยะทางจริงนะครับ อ่าอีกตัวนะครับอีกรุ่นหนึ่งครับพี่ลืมไปนะครับ อีกรุ่นหนึ่งเป็นตัวเครื่องอเนกประสงค์สองอ่าสองร้อย จี เอ็กซ์ นะครับผมเป็น Honda แท้นะครับ ราคาจะอยู่ที่สามหมื่นสามพัน
สาม
บาท ล้อขอบหกนิ้วเหมือนกันนะครับผม อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทล้อขอบหกนิ้ว อ่าเป็นคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับผม อ่า ถ้าตัว สามหมื่นสามพัน เป็นคลัตช์แรงเหวี่ยงแต่ถ้าลูกค้า อยากได้เป็นคลัตช์ ซี วี ที ให้ออกตัวจัดๆนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้เป็น คลัตช์ ซี วี ที อ่าจาก สามหมื่นสามพัน บวกอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ได้เป็นคลัตช์ ซี วี ที คลัตช์ ซี วี ที ข้อดีคือมันออกตัวดีครับผม คือสามารถออกตัวแบบกระชากได้อะไรได้แต่คลัตช์แรงเหวี่ยงคือมันจะ ได้รอบปลายนะครับผมสำหรับคนที่อยากแบบวิ่งแบบ ไหลปลายดีๆนะครับก็เล่นเป็นคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับผม อ่าสนสนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะครับผม add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับหรือโทรมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับ โอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ